ครพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ที่เข้ามาตอบกระทู้แนวทางการจ่ายเงินชดเชยตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยให้กับเจ้าหนี้ กรณีบริษัทประกันภัยที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ จากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดที่ผ่านมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระลอกที่หนึ่ง และระลอกที่สอง การระบาดยังไม่รุนแรงมากนัก ทำให้บริษัทประกันหลายบริษัทนะคะ เสนอขายประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ ซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจและทำการซื้อประกันประเภทนี้เป็นจำนวนมากค่ะ จนเมื่อถึงระลอกที่สามค่ะ สายพันธุ์เดลต้า มีการระบาดขึ้นในปี หกสี่ ทำให้ผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มีผู้ต้องการเคลมเงินประกันที่ตนเองซื้อไว้เป็นจำนวนมาก จนบริษัทหลายบริษัทไม่มีเงินพอที่จะจ่ายสินไหมให้กับประชาชนที่ซื้อประกันค่ะและยังไงคะ บริษัทเจอบริษัทที่ขายประกันก็จบค่ะ ยังไม่ทันได้จ่ายเลยนะคะ ถูกกองทุนประกันวินาศภัยเพิกถอนใบอนุญาตในการประกอบกิจการไปค่ะ ทำให้มูลหนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ โอนไปยังกองทุนประกันวินาศภัย เป็นผู้รับชำระในการชำระหนี้ค่ะ ปัญหาก็คือจำนวนเจ้าหนี้ผู้ที่จะได้รับการพิจารณาที่จะจ่ายเงินคืนในระยะเวลาหนึ่งเดือน เมื่อเทียบกับอัตราส่วนเจ้าหนี้ค่ะ ดูแล้วต้องใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียว จึงจะสามารถจ่ายหนี้คืนได้ทั้งหมดนะคะ ดิฉันขอนำข้อมูลที่ได้จากผู้จัดการกองทุนประกันวินาศภัยที่ให้กับข้อมูลทางสื่อต่างๆมาอ้างอิงนะคะ เจ้าหนี้ที่ยื่นคำร้องเรื่องนี้นะคะ มีประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายค่ะ มูลค่าหนี้ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท และมีการเริ่มจ่ายเมื่อประมาณเดือนสิงหาคมปี หกห้า อัปเดตจนถึงเดือนกันยาปี หกหก ปีนี้นะคะ กองทุนประกันวินาศภัยได้จ่ายไปแล้วทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพันสามสิบห้า รายค่ะเมื่อนำมาเทียบกับจำนวนเจ้าหนี้ทั้งหมดค่ะ ที่มีอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ราย กองทุนนั้นสามารถจ่ายได้แค่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายเท่านั้นนะคะ ยังเหลือเจ้าหนี้อยู่อีกประมาณ แปดสิบแปดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ รายค่ะ ดังนั้นความสามารถในการจ่ายหนี้ เอ่อ ประมาณ หกพัน รายต่อเดือนเท่านั้นค่ะ เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลค่ะ จะต้องใช้เวลาประมาณ แปด ปีกว่า จึงจะสามารถชำระครบทั้งหมด ดิฉันขอถามคำถามที่หนึ่งนะคะ กองทุนประกันวินาศภัยจะสามารถชำระหนี้ได้ทั้งหมดภายในระยะเวลากี่ปี ได้มีการกำหนดกรอบระยะเวลาไว้หรือไม่คะ และรวมถึงมีแนวทางอย่างไรเพื่อให้กองทุนประกันวินาศภัยสามารถจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ต่อเดือนได้มากขึ้น และใช้เวลาไม่นานจนเกินไปเนื่องจากข้อเท็จจริงเมื่อปี หกหก มีการสนับสนุนในการ เอ่อ งบประมาณเรื่องนี้นะคะ เพียง ห้าพัน ล้านบาทค่ะ ขอทราบรายละเอียดค่ะ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรี